ในสี่ยุค คือ ปิตามหายุค ปิตามหิยุคมาตามหายุค และ มาตามหิยุคนั้น มีในพิสดารดังต่อไปนี้ นะสี่ยุคเนี่ย ภิกษุณีไม่ใช่คนเนื่องถึงกัน ด้วยความเกี่ยวเนื่องทางมารดา ไม่ใช่คนเกี่ยวเนื่องถึงกันด้วยความเกี่ยวเนื่องทางบิดา เจ็ดชั่วอายุคนเนี่ย เจ็ดชั่วอายุของบุพราชนกนี้ คือบิดา อ๋อ บิดาบิดาของบิดาคือปู่ ก็คือพ่อกับปู่ ทีนี้ บิดาของปู่นั้นคือปู่ทวด แล้วก็ บิดาแม่ของปู่ทวดปู่ชวดโอ้โหขึ้นไปอีก นะฮะ ก็คงจะไม่เหลือแล้วครับแต่ว่าน่าจะเหลือแต่ลูกหลานเนาะ ของปู่ทวดปู่ทวดปู่ชวดขึ้นไปอีกนี่ คงเหลือแต่ลูกหลานนั่นแหละนะ แสดงว่าไอ้ภิกษุณีถ้าไม่ได้เกี่ยวเนื่องทางฝั่งทางบิดาทางปู่อย่างเงี้ย อันนี้ ก็ไม่ใช่ญาติเพราะว่า อธิบายถึง ไม่ได้เกี่ยวเนื่องทางบิดากับปู่ก่อน นะ ตลอดเจ็ดชั่วยุค ทั้งข้างสูงและข้างต่ำแม้อย่างนี้คือบิดาหนึ่ง มารดาของบิดาหนึ่ง ก็คือย่าทีเนี้ย นะเมื่อกี้ปู่เนี่ยว่าไปแล้ว มาดู แม่ของพ่อบ้าง มีพ่อ กับมารดาของบิดาก็คือย่า นะบิดาของมารดาของย่านั้น บิดาของมารดา อ๋อพ่อของแม่ทีเนี้ย อ๋อพ่อของแม่ นี่บิดา ข้างต่ำข้างสูง บิดาหนึ่ง มารดาบิดามารดาของบิดาคือย่า แม่ของพ่อแล้วก็ บิดาและมารดาของย่า บิดาและมารดาของย่าแม้นั้น พ่อแม่ของย่าโห พี่ชาย พี่น้องชายพี่น้องหญิงน้องสาวพี่สาวนะครับพี่ชายน้องชาย บุตรธิดาของฝ่ายบิดาพวกเนี้ย ก็เรียกว่าก็เป็นญาติ แล้วก็ ตลอดเจ็ดชั่วยุคแม้อย่างนี้คือบิดา พี่น้องชายของบิดา พี่น้องชายของบิดาก็คือ ลุงกับน้า เนาะลุงกับน้าเนาะบ้านเขาเอิ้นเอาอ่ะ นะน้องชายพ่อ นะเรียกน้า หรืออา
ฝ่ายพ่อ
ฝ่ายพ่อ ฝ่ายพ่อนี่เรียกอา
เรียกอาวมาแล้ว
อีสานเรียกอาวนะภาษาไทยภาคกลางเรียกอานะน้องพ่อกับพี่ชายพ่อก็คือลุง นะฮะ พี่น้องหญิงทีเนี้ย พี่สาวพ่อกับน้องสาวพ่อ ทีเนี้ยต่อมาอีกก็ลูกชายของบิดา ลูกชายของบิดา ใครอีกอ่ะเป็นใครทีนี้ บิดา พ่อของเรา
เอาเป็นยีนผีรถ
ลูกชายของบิดาลูกหญิงของบิดา เชื้อสาย บุตรธิดาแม้ชนเหล่านั้น อันนี้ก็เป็นชั่วหนึ่งเหมือนกันเอาลูกของบิดาไม่ใช่เราหรือว่า น้องชายเรา
พี่ชายเรา
พี่ชายเรา
พี่ชายน้องชาย
อ๋อพี่ชายน้องชายเราอันนี้มันลุงกับน้าลุงกับอา
ลูกบิดา ยุคของพ่อเราก็คือลุงของพ่อเป็นพี่ของพ่อน้องของพ่อเนี่ย
ครับ ต่อมา ตลอดเจ็ดชั่วยุคนี้คือมารดา นี่ฝ่ายมารดาบ้างนะครับนี่ มารดา มารดาของมารดาคือยาย นะฮะ มารดาของยายก็คือยายทวด มารดาของยายทวดนั้นก็คือยายชวดอีก อันนี้นี่ฝ่ายยุคหนึ่ง ต่อมาลงมาข้างล่างทีนี้ ทั้งข้างสูงข้างต่ำ ตลอดเจ็ดชั่วยุคทั้งสองทั้งข้างสูงข้างต่ำแม้อย่างนี้คือมารดา หนึ่ง บิดาของมารดาหนึ่งคือตา นะครับ พ่อของแม่เนี่ย กับตา แล้วก็บิดาของมารดาบิดาและมารดาของตานั้น พ่อแม่ของคุณตาเราอีกนู่นนะครับ เรียกว่าทวดชายหญิง ต่อมาอีก ลงมาอีกทีนี้ลงมาแล้วนะครับพอเปิด ถึงชวดไอ้ ย่าทวดเนี่ยไอ้ตาทวดเนี่ย ชายหญิงเนี่ยนะฮะ
เรียกว่าข้างสูง
ข้างสูงอันนี้ลงมาทีนี้ลงมาหา พี่น้องหญิงพี่น้องชาย นะครับ พี่น้องหญิงก็คือ ลุงป้า ที่เป็นพี่ของแม่ใช่ไหมฮะ แล้วก็น้องสาวพี่สาวน้องสาวพวกนี้ ป้ากับ น้าลงมาอันนี้ลงมาแล้ว บุตรธิดาของฝ่ายบุตรธิดาของเขาอีก บุตรธิดาของฝ่ายของคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาพวกนี้ฮะ ลงมาอีกนะครับอันนี้ทางข้างไอ้ข้าง มารดา ก็ลงมาอีกทีนี้ ตลอดจวดเจ็ดชั่วแม้อย่างนี้คือมารดา ลงมาอีก มารดา พี่น้องชายของมารดา ตัวนี้ก็คือ ลุงกับน้าชาย พี่น้องหญิงของมารดาก็คือป้ากับน้าหญิง ลูกชายของมารดา ลูกหญิงของมารดาก็พี่สาวกับคุณพี่สาวเราพี่ชายเรา น้องสาวเราน้องชายเราพวกนี้นะครับ เชื้อสายบุตรธิดาของชนแม้เหล่านั้น ภิกษุณีนี้ชื่อว่าไม่ใช่ญาติหมายความว่าถ้าไม่มีความเกี่ยวข้องในที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ย แสดงว่าไม่ใช่ญาติ ลองก็ไล่ดูนะครับแต่เราเป็นญาติของเรา บางทีก็นามสกุลเดียวกันแหละแต่ว่าไล่มาทั้งก็เป็นลูกของ น้องของอีกโอหลายๆคนไล่เข้าไปอันนี้ก็เป็นญาติเหมือนกันนะครับไล่ไปไล่ไปเนี่ยนะก็ถือว่าเป็นญาติได้นะครับ คำว่าในสงฆ์สองฝ่าย มีความว่าภิกษุณีผู้อุปสมบทด้วยอัฏฐวาจียกรรม คือด้วยยติจตุตกรรม ในฝ่ายภิกษุสงฆ์หนึ่ง ด้วยยติจตุตกรรมในฝ่ายภิกษุณีสงฆ์หนึ่งนะครับอย่างนี้เรียกว่าบวชจากสงฆ์สองฝ่าย ข้อว่านุ่งผ้าแล้วผืนหนึ่งก็ดี ห่มแล้ว ผ้านุ่งแล้วหนหนึ่งก็ดี ห่มแล้วหนหนึ่งก็ดี มีความว่าจีวรที่ย้อมแล้วทำกัปปะเสร็จแล้ว นุ่งหรือห่มแม้เพียงครั้งเดียว นะครับ ชั้นที่สุดพาดไว้บนบ่าหรือบนศีรษะ โดยมุ่งการใช้สอยเป็นใหญ่ เดินทางไปหรือว่าหนุนศีรษะนอน จีวรนั้นก็ชื่อว่า จีวรเก่าเหมือนกันนะครับ สังฆาติไม่เอามา ไม่คลี่เอามาใช้อะ เอาพาดไหล่กับ อยู่ข้างๆหัวนอนอย่างเดียว นะ เอาไว้หนุนเอาไว้ก็พาดไหล่ก็เหมือนกันครับพาดไหล่คือมันก็ว่ามุ่งถึงการใช้สอยคือ เราจะเก็บไว้เพื่อใช้สอยนั่นแหละแต่ว่ายังไม่ได้โอกาสที่จะเอามาใช้อย่างเนี้ยก็เลยเอามาพาดบ่าบ้างโดยที่สุดพาดบ่าบ้าง บนเถินไว้บนศีรษะบ้างนะครับหรือว่า นอนหนุนใช้เป็นหมอนแทนอย่างเนี้ยก็เรียกว่าจีวรเก่าในที่นี้ได้ ถึงแม้ว่าก็ยังไม่ได้เอามาห่มแต่อย่างใด นะ ในกุรุนทีท่านกล่าวว่าก็ถ้าว่าภิกษุนอนเอาจีวรไว้ใต้ที่นอน หรือเอามือทั้งสองยกขึ้น ทำเป็นเพดานบนอากาศ ไม่ให้ถูกศีรษะเดินไป นี้ชื่อว่ายังไม่ใช้สอยฮะ คือกั้นนะ ยกจีวรกั้นแดดนะ อันนี้ ยังชื่อว่าไม่ได้ใช้สอย ในคำว่าจีวรที่ภิกษุณีซักแล้วเป็นนิสกี มีวินิจฉัยดังนี้ ภิกษุณีที่ถูกภิกษุใช้อย่างนี้ ย่อมจัดเตาไฟขนฟืนมาก่อไฟตักน้ำมาเพื่อประโยชน์แก่การซักย่อมเป็นทุกกฎ แก่ภิกษุทุกๆประโยคนะครับ ของนางภิกษุณีที่ขณะที่เขาจัดทำนั้น ตลอดเวลาที่นางภิกษุณี ยังยกจีวรขึ้น ซักอยู่ จีวรนั้นพอซักเสร็จแล้วยกขึ้นก็เป็นนิสกี ครับ ถ้านางภิกษุณีสำคัญว่าจีวรซักยังไม่สะอาดจึงเทน้ำราดหรือซักใหม่เป็นทุกกฎทุกๆประโยคตลอดเวลาที่ยังซักไม่เสร็จอีก แม้ในการย้อมและการทุบก็มีนัยยะเช่นนี้ ครับ ก็ภิกษุณีเทน้ำย้อมลงในรางสำหรับย้อมแล้วย้อมเพียงคราวเดียว กระทำกิจอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนแต่การเทน้ำย้อมเป็นต้น เพื่อประโยชน์แก่การย้อมหรือว่า ภายหลังกลับมาย้อมใหม่นะเป็นทุกกฎแก่ภิกษุทุกๆประโยคในฐานะทั้งปวง แม้ในการทุบก็พึงทราบ ประโยคอย่างนั้น การซักการย้อมการทุบก็เหมือนกันนะครับ ข้อว่าภิกษุณีผู้ไม่ใช่ญาติสำคัญว่ามิใช่ญาติให้ซักจีวรเก่ามีความว่า ถ้าแม้นว่าภิกษุ ไม่พูดว่าเธอจงซักจีวรนี้ให้เรา แต่ทำกายวิการนะครับ ใช้กายทำกายวิการเพื่อประโยชน์แก่การซัก ให้ที่มือด้วยมือ หรือวางไว้ใกล้เท้าหรือฝากต่อๆไปคือส่งไปในมือของนางสิกขามานาสามเณรสามเณรีอุบาสกอุบาสิกา และเดรัจฉีเป็นต้น หรือว่าโยนไปในที่แห่งหรือว่าโยนไปในที่ใกล้แห่งนางภิกษุณีผู้กำลังซักอยู่ที่ท่าน้ำ คือในโอกาสภายใน12ศอกเนี่ยเราโยนไปให้ภิกษุณี จีวรเป็นอันนางภิกษุณีซัก จีวรเป็นอันภิกษุใช้นางภิกษุณีให้ซักเหมือนกัน ที่อ่านมาเมื่อกี้เนี่ย เป็นบริบทของการ ใช้ให้ซักเหมือนกันครับ ไม่จำเป็นแต่ว่าจะพูดเฉยๆแต่ว่าทำกายวิการครับ มีการอะไรเนี่ย โยนไปให้ใกล้ๆเท้าบ้างหรือว่าฝากคนอื่นไป ให้ โยนไปที่เขากำลังซักพอดีโยนไปวางไว้ใกล้ๆเขา ในภายใน12ศอกอย่างเนี้ยก็ชื่อว่า ใช้ให้ซักเหมือนกันแต่ว่าเป็นไปทางกายวิการไม่ใช่ทางวาจานะครับข้อนี้ก็เป็นเหมือนกัน นะ จีวรเป็นอันภิกษุใช้นางภิกษุณีให้ซักเหมือนกัน ก็ถ้าว่าภิกษุละอุปจาระทีเนี้ย อุปจาระของเขาคือ12ศอกใช่ไหม6เมตรถ้าเราไปยืนอยู่ภายใน12ศอกนั้นเนี่ยโยนหรือว่าทำกายวิการอะไรต่างๆที่ว่ามาเนี่ย ก็จะ เรียกได้ว่าใช้ให้นางภิกษุณีซักเหมือนกัน นะ แต่ว่าถ้าเราละอุปจาระนะครับวางไว้ห่างจากร่วมใน ออกมาเนี่ยเข้ามาเรียกว่าออกมานะครับ และนางภิกษุณีนั้น ซักแล้วนำมาให้นะครับ ก็ไม่เป็นอาบัติแก่ภิกษุ นะแสดงว่า วางไว้นอก12ศอกก็ได้นะครับ ภิกษุให้จีวรในมือนางสิกขามานาก็ดีสามเณรก็ดีอุบาสิกา ก็ดีเพื่อประโยชน์แก่การซัก นางสิกขามานานั้น อุปสมบทแล้วจึงซักเป็นอาบัติเหมือนกันครับทีเนี้ย จะใช้ให้นางสิกขามานาซักเพราะมันจะไม่เป็นอาบัติ พอเธอรับผ้าไปแล้วเธอก็ไปบวชเป็นภิกษุณีฮะ แล้วก็บวชเป็นภิกษุณีเสร็จก็ไปซักก็เลยเป็นอาบัติ <laughs> ว่าอย่างนั้น นะครับ ให้ไว้ในมืออุบาสกถ้าอุบาสกนั้น เมื่อเพศกลับ และบรรพชา นะครับเมื่อเพศกลับและบรรพชา อุปสมบทในสำนักภิกษุณีแล้วจึงซักโอ้ผู้ชายมาบวชเป็นพระเป็นเณร แล้วก็เพศกลับเลยไปบวชเป็นภิกษุณี ก็เลยไปซักผ้าให้ภิกษุที่ใช้ค้างไว้นั่นแหละ นะซักให้เสร็จก็เป็นอาบัติเหมือนกันอีกอันนี้แสดงว่าท่านพูดโดยไม่มีส่วนเหลือเลยนะครับนี่ <laughs> ไม่มีส่วนเหลือเลยพูด ที่เป็นอาบัตินะครับไม่มีส่วนเหลือเลย แม้ในจีวรที่ให้ในมือของสามเณรหรือของภิกษุในเวลาเพศกลับก็มีนัยยะเหมือนกัน อย่างนี้ ในคำว่า ให้ซักให้ย้อมเป็นต้นมีวินิจฉัยดังนี้ หัวข้อว่าเป็นอาบัติและอนาบัตินะครับในการใช้ให้ซัก จีวรเป็นนิสกีด้วยวัตถุแรกครับ จีวรเป็นนิสกีด้วยวัตถุแรกก็คือ ให้ซักใช่ไหมครับอาจารย์ครับนี่แหละ จีวรเป็นนิสกีด้วยวัตถุแรก เป็นทุกกฎแก่ภิกษุ ด้วยวัตถุที่สอง วัตถุที่สองก็คือให้ ย้อม คือสั่งก่อน นะครับ เมื่อภิกษุ ให้กระทำทั้งสามวัตถุ เป็นนิสกีด้วยวัตถุแรก เป็นทุกกฎ2ตัว ด้วยวัตถุที่เหลือครับคือใช้ในคราวเดียวกันเนี่ย ใช้ให้ไปซักให้ไปย้อมให้ไปทุบเนี่ย ก็จะเป็นอาบัติตัวแรก คือใช้ให้ซัก ตัวที่ใช้ให้ย้อมให้ทุบเนี่ย ก็เลยจะเป็นทุกกฎ แต่ว่าท่านก็จะเวียนมาอีกวนมาอีก เอาย้อมมาตั้ง เอาซักเอาทุบมาเชื่อม ก็มีนัยยะเดียวกัน ครับ แต่พอเมื่อภิกษุ ใช้ให้กระทำการซักเป็นต้นนี้ ตามลำดับหรือว่าผิดลำดับ ก็ไม่มีความพ้นจากอาบัติ ยังไงก็ไม่พ้นอยู่ดีนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นพระธรรมสังคหกาจารย์ จึงได้กล่าวจตุกะสามหมวดไว้ในบทภาชนีนี้ แต่ถ้าแม้เมื่อภิกษุกล่าวว่า เธอจงย้อม แล้ว ซักจีวร นี้แล้วนำมาให้เราตอนแรกสั่งก่อนสั่งให้ย้อมเธอจงย้อม แล้วซักจีวรนี้มาให้เรา ดังนี้ นางภิกษุณีนั้น ซักก่อนแล้วจึงย้อมภายหลัง เป็นทุกกฎกับนิสกีทั้งนั้นแหละก็เหมือนกันนะคุณจะใช้สับหน้าสับหลังก็เหมือนกันนะ ในคำที่ตรงกันข้ามแม้ทั้งหมดก็พึงทราบในนี้ ก็คือจับมาหมุนผันเปลี่ยนกันไปก็มันก็เป็นอาบัติทั้งนั้นแหละทั้ง3ตัวนั่นแหละ มันก็มีแค่ อาบัติทุกกฎกับนิสกีปาจิตตี วนกันอยู่อย่างนั้นแหละ นะครับ ก็ถ้าว่าเมื่อภิกษุกล่าวว่าเธอซักแล้วจงนำมา นางภิกษุณีซักด้วยย้อมด้วยทีเนี้ย เป็นอาบัติเนี่ยเพราะการซักเป็นปัจจัยอย่างเดียวคือเป็นอาบัติตัวเดียวเฉพาะการสั่งให้ซัก แต่ว่าเธอเอาไปย้อมเองอ่ะเราไม่ได้สั่งให้ไปย้อมเราก็ไม่มีอาบัติ ท่านบอกว่าไม่เป็นอาบัติในเพราะการย้อมนะครับ พึงทราบอนาบัติโดยลักษณะนี้ว่าภิกษุไม่ได้สั่ง เขาซักเอง นะครับในเพราะการทำเกิน กว่าคำที่ภิกษุสั่งทุกๆคำก็มีด้วยประการอย่างนี้ แต่เมื่อภิกษุกล่าวว่ากิจใดที่จะพึงกระทำในจีวรนี้กิจนั้นจงเป็นภาระของเธอทั้งหมด ดังนี้ย่อมเป็นอาบัติหลายตัวเพราะคำพูดคำเดียว นะมีอะไรบ้างอ่ะสาม กิจในการซักก็อาจจะมีการย้อมการทุบด้วยก็เลย ถ้าเขาทำทั้ง3อย่าง ก็เป็นอาบัติตาม3อย่างนั้น นะครับ ก็บทเหล่านี้บทว่า ภิกษุณีผู้ไม่ใช่ญาติสงสัย ภิกษุณีผู้ไม่ใช่ญาติภิกษุสำคัญว่าเป็นญาติ พึงทราบโดยพิสดารด้วยสามารถแห่งจตุกะ3หมวดโดยในดังกล่าวแล้วนั่นแหละนะถ้าอยากไปก็ดังที่อ่านมาแล้วนะครับ คำว่าอุปสมบทในสงฆ์ฝ่ายเดียว มีความว่าเป็นทุกกฎแก่ภิกษุณีแก่ภิกษุผู้ใช้นางภิกษุณี ผู้อุปสมบทในสำนักแห่งภิกษุณีทั้งหลายให้ซัก แต่เมื่อใช้นางภิกษุณีผู้อุปสมบทในสำนักแห่งภิกษุทั้งหลายให้ซัก เป็นอาบัติตามวัตถุเหมือนกัน นางสากิยานี500ชื่อว่าผู้อุปสมบทในสำนักแห่งภิกษุทั้งหลายคือสงฆ์ฝ่ายเดียวนั่นแหละ คำว่าไม่บอก ซักเองมีความว่า ภิกษุผู้มาเพื่ออุเทศนะครับมาเพื่ออุเทศมาหรือเพื่อมารับโอวาทเนี่ย เห็นจีวรสกปรก ช่วยเอาไปจากที่วางนั่นแหละ หรือ ให้นำมาให้ด้วยการกล่าวว่าพระคุณเจ้าโปรดให้เธอดิฉันจักซักจีวรให้ แล้วซักก็ดีย้อมก็ดีทุบก็ดีภิกษุณีนี้ชื่อว่าผู้อันภิกษุไม่ได้สั่งเขาซักเอง แม้ภิกษุณีใดได้ยินภิกษุสั่งภิกษุหนุ่มหรือสามเณรว่าเธอจงซักจีวรนี้แล้วกล่าวว่าพระคุณเจ้าจงนำมาเถิดดิฉันจักซักเอง แล้วซักหรือถือเอาเป็นของขอยืมแล้วซักให้ แม้ภิกษุณีนี้ก็ชื่อว่าผู้อันภิกษุไม่ได้สั่งซักเอง คำว่าบริขารอื่นนะครับทีนี้ มีความว่าภิกษุใช้ภิกษุณีให้ซักล้างบรรดาบริขารมีถุงรองเท้าถุงบาตรสายโยกประคตเอว เตียง ตังฟูก และเสื่ออ่อนเป็นต้นอย่างใดอย่างหนึ่งไม่เป็นอาบัตินะครับ ยกเว้นอะไร ที่จะเป็นทุกกฎ ผ้าปูนั่งกับปูนอน นะครับ ก็บรรดาปกิณกะ มีสมุฏฐานเป็นต้นสิกขาบทนี้มีสมุฏฐาน6ครับ เป็นกิริยา คือการกระทำทางกาย ครับ วาจาก็ได้นะครับนี่กิริยา เป็นโนสัญญาวิโมกข์อจิตตกะ ปณติวัจจากายกรรมวจีกรรมมีจิต3เวทนา3ครับ เมื่อกี้มีแต่ใช้นางสิกขามานาสามเณรสามเณรีใช่ไหมฮะ แล้ว อุบาสกอุบาสิกาใช้ได้ไหมครับ อุบาสกอุบาสิกาไม่เป็นญาตินะ ได้ ก็เพราะว่า เขาจะเป็นญาติหรือไม่เป็นญาติก็แล้วแต่คือใช้ได้ ทำไมถึงใช้ได้ก็เพราะว่า สิกขาบทนี้ หมายถึงภิกษุณี หมายเอาภิกษุณีไม่ได้หมายเอา ไอ้ มาตุคามอื่นนะครับ หมายถึงภิกษุณี
ขอโอกาสอาจารย์ ภิกษุสั่งว่าซัก แล้วก็เขาก็ไปซักด้วยไปย้อมด้วย เป็นอาบัติเฉพาะซักอย่างเดียว เพราะเราไม่ได้สั่งให้ย้อมใช่ไหม
ครับผมครับผม
ยกโทษที่เราสั่งให้เขาซัก แต่เขาไม่ซัก เขาไปย้อมเลย เราจะเป็นอะไรไหม
ก็ไม่เป็นไง
เป็นทุกกฎครับ เพราะสั่ง
เป็นทุกกฎเพราะสั่งใช่ไหม
เป็นทุกกฎเพราะสั่งให้ซักแต่เขาไม่ซักเข้าไปย้อมบอก อ๋อ
ผิด
ก็เป็นเฉพาะสั่งทุกกฎ ครับ
นะบทเป็นเพราะสั่งนะ
ครับเป็นเพราะสั่งเป็นทุกกฎเพราะสั่ง นะ หรือถ้า ที่พระอาจารย์ถามนั่นแหละว่าทำไมไม่มีทุกกฎทั้ง3ตัว ก็จะเลย อาจจะลองเชื่อมสักตัวอย่างหนึ่ง พระอาจารย์ลองเชื่อมให้ดูหน่อย สมมติว่ามันจะเป็นอาบัติเพราะซัก ส่วน ทุกกฎ2ตัว คือ ย้อมกับทุบ ทีนี้ถ้าว่า ผมสั่งให้ภิกษุณี ผู้มีญาติเอา ไปซัก เอาไปย้อมเอาไปทุบ เอาไปย้อมนี่เป็นอาบัติปาจิตตีใช่ไหม แล้วก็ถ้าสั่ง3อย่าง สั่ง3อย่างนี่เขาบอกว่าไอ้เนี่ย คือ จีวรเป็นนิสกีด้วยวัตถุแรก เป็นทุกกฎแก่ภิกษุด้วย วัตถุที่สอง เมื่อภิกษุกระทำทั้ง3วัตถุเป็นนิสกีด้วยวัตถุแรก เป็นทุกกฎ2ตัวด้วยวัตถุที่เหลือ คือถ้าเราสั่ง3ตัวเนี่ย สั่งให้นางภิกษุณีนะเอาผ้าไปซักผ้าไปย้อมไปทุบ อันนี้สั่งทั้ง3วัตถุเลย แต่ก็ จะเป็นแค่วัตถุเดียวก็เป็นปาจิตตีนิสกีวัตถุเดียวก็คือวัตถุที่ซัก ที่เหลือก็เป็นทุกกฎ แต่ถ้าว่า นางภิกษุณี เอาจีวร เนี่ยไปย้อมไปทุบ ไปซัก ถ้าเขาเอาไปทุบก่อน ถ้าเขาเอาไปย้อมก่อน แล้วก็ไปซักไปทุบทีหลัง นะก็จะเป็นอาบัติ
ไม่รอด
นิสกิยปาจิตตีด้วยการย้อมเป็นทุกกฎด้วยการ ซักกับการทุบ
นี่เป็นลำดับไม่มี
นะ หรือวนกลับมาอีกก็เอาทุบขึ้นมาภิกษุก็สั่งว่า นางภิกษุณีเอาจีวรไปทุบ แล้วก็ไป ซักไปย้อม นะภิกษุณีก็เลยเอาไปทุบก่อน นะก็เป็นปาจิตตีเพราะไปทุบก่อน แล้วก็ไปซักไปย้อมทีหลังก็เป็นทุกกฎมันก็เลย เวียนกันอย่างนี้ฮะอาจารย์ นะครับ แต่มันไม่มีคำว่าทุกกฎ3ตัว แต่นัยยะมันก็ปรากฏแล้วนะครับท่านก็เลยไม่อธิบายนะครับ
เอาไปทุบยังไง
คล้ายๆซักฮะคือเอาทุบด้วยอะไรตะลุมพุกบอก ทุบผ้าเหมือนกับ
ครับ
ถ้าไม่ขยี้ก็มีพวกทุบก็มีนะทุบแปะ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 ใส่น้ำใส่โขดหินอย่างเงี้ยก็มี คล้ายๆเป็นการซักเนาะแต่ว่ามันซักน่าจะเป็นขยี้เนาะ ขยี้แล้วก็ ถ้าทุบก็คือการซักเหมือนกันแต่ว่า ทำคนละบริบทกัน เราเห็นแต่หนังจีนกับพวก ทางอื่นเขาก็ซักนะพวกอินเดียก็ทุบเหมือนกันนะ เนี่ยเขาจะซักเนี่ย เขาจะไม่ขยี้อย่างนี้เขาจะทุบเอาผ้าขึ้นมาเนี่ยทุบทุบลงไป เอาผ่านนะครับ ต่อไปขึ้นสิกขาบทที่5โดยสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระเวฬุวัน อันเป็นสถานที่พระราชทานเหยื่อแก่กระแตใกล้พระนครราชคฤห์ ครั้งนั้นภิกษุณีอุบลวรรณาอยู่ในพระนครสาวัตถี ครั้นเวลาเช้านางของอันตราวาสกแล้วถือบาตรจีวรเข้าไปบิณฑบาตยังพระนครสาวัตถีกลับจากบิณฑบาตในเวลาหลังอาหารแล้วเดินเข้าไปยังป่าอันธวัน เพื่อพักผ่อนกลางวัน เข้าไปถึงป่าอันธวันแล้วนั่งพักกลางวันที่โคนไม้แห่งหนึ่ง สมัยนั้นพวกโจรทำโจรกรรม ฆ่าแม่โคแล้วพากัน ถือเนื้อเข้าไปสู่ป่าอันธวัน นายโจรแลเห็นภิกษุณีอุบลวรรณานั่งพักกลางวันอยู่ที่โคนไม้แห่งหนึ่ง ครั้นแล้วจึงดำริว่า ถ้าพวกโจรลูกน้องของเราพบเข้า จักเบียดเบียนนางภิกษุณีนี้แล้วได้ เลี่ยงไปทางอื่นนะครับพากันเดินเลี่ยงไปทางอื่นหัวหน้าโจรเห็นแล้ว ครั้นเมื่อเนื้อสุกแล้ว นายโจรนั้นได้เลือกเนื้อชิ้นที่ดีๆเอาใบไม้ห่อแขวนไว้ที่ต้นไม้ใกล้นางภิกษุณีอุบลวรรณาแล้วกล่าวว่า ห่อเนื้อห่อนี้เราให้แล้วจริงๆผู้ใดเป็นสมณะหรือพราหมณ์ได้เห็นจงถือไปเถิดดังนี้แล้ว หลีกไป นะ ภิกษุณีอุบลวรรณาออกจากสมาธิ ได้ยินนายโจรนั้นกล่าววาจานี้ คือขณะที่ โจรกล่าวนางก็ออกมาพอพร้อมกันพอดี เพราะปกติพระนางมานั่งอยู่ตรงนี้ก็นั่งเข้านิโรธเข้าสมาบัตินะครับเข้าพระสมาบัติ ก็ออกมาพอดีก็ได้ยินพอดีนะครับ ถ้ามันเกิดมีคนถามว่าเอานั่งเข้าสมาธิแล้วได้ยินได้ไงท่านบอกว่า ออกไปแล้วจึงได้ยินนะครับ